สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้านะคะ ซึ่งวันนี้เราก็พบกันในวันจันทร์ที่ 27 มีนาคม พุทธศักราช 2566 ค่ะ ดิฉันอนุภาศรีรวมมารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเช่นเคยนะคะ ตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมานี้ค่ะ ก็ ดัชนีนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ แม้ว่าจะมีเซนติเมนต์เชิงลบจากข่าวของธนาคาร Deutsche Bank ที่เยอรมันค่ะ ซึ่งมีเกิดกรณีว่า CDS นะคะ ตราสารผิดนัดชำระหนี้ของ Deutsche Bank พุ่งสูงสุดในรอบ 4 ปีค่ะ ขณะที่ปัจจัยในประเทศนะคะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนักนะคะ นักลงทุนนั้นรอติดตามการประชุมคณะกรรมการการเงินหรือว่ากนง.นะคะ ในวันพุธที่ 29 มีนาคม 66 ค่ะ เช้าวันนี้นะคะ ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิด 1,594.35 จุดค่ะ เพิ่มขึ้น 2.50 จุด หรือว่าคิดเป็น 0.16% มูลค่าการซื้อขายนะคะ 18,689.31 ล้านบาทค่ะ ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ในวันนี้ค่ะ ก็ขอนำเสนอหุ้นบริษัทยงคอนกรีตจำกัดมหาชนนะคะ หรือว่าหุ้นยงนั่นเองค่ะ ราคาหุ้นยงนะคะ แอบมาอย่างเงียบๆนะคะ ทั้งนี้ก็จะว่าไปแล้วค่ะ หุ้นยงก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ได้รับอานิสงส์นะคะ จากเรื่องของการเลือกตั้งนะคะ เพราะว่าจะส่งผลให้โครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะคะ ของภาครัฐน่าจะมีความชัดเจนและคึกคักมากขึ้น หลังจากที่มีการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่นั่นเองนะคะ ก็อาจจะส่งผลให้มีแรงเก็งกำไรเข้ามาก็ว่าได้ค่ะ ย้อนดูผลประกอบการของยงนะคะ ปี 65 ค่ะ มีรายได้รวมอยู่ที่ 1,014 ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้น 144 ล้านบาท หรือว่าเพิ่มขึ้น 17% จากปีก่อน แล้วก็มีกำไรสุทธิ 101 ล้านบาทค่ะ เพิ่มขึ้น 32 ล้านบาท หรือว่า 46% จากปีก่อน ซึ่งก็เกิดจากการส่งมอบผลิตภัณฑ์และงานโครงการในปริมาณค่อนข้างสูงทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะ โดยบริษัทนั้นมีการควบคุมต้นทุนที่มีประสิทธิภาพ ทำให้สามารถรักษาระดับอัตรากำไรขั้นต้นไว้ที่ประมาณ 30% ของรายได้จากการขายและบริการในด้านการงานตั้งแต่ช่วงปี 62 ที่ผ่านมานายสรรเพชร สลินอัฐกรค่ะ ซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการของยงนะคะ ก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงทิศทางของปี 66 ด้วยนะคะ ว่าคาดว่าจะเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งค่ะ โดยตั้งเป้าหมายรายได้เติบโตที่ 15% ขณะที่โรงงานคอนกรีตผสมเสร็จที่บางใหญ่นะคะ ได้เปิดดำเนินการแล้ว ซึ่งจะเพิ่มกำลังการผลิตหนุนโอกาสการรับงานได้มากขึ้น ส่วนความคืบหน้าโครงการก่อสร้างที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม คาดว่าจะเริ่มดำเนินการได้ในไตรมาสที่ 1/66 นี้ค่ะ ปัจจุบันบริษัทก็มี backlog อยู่ในมือนะคะประมาณ 400 ล้านบาท พร้อมเดินหน้าขยายกลยุทธ์การเติบโตทั้งจากกลุ่มลูกค้าปัจจุบัน และพร้อมขยายฐานลูกค้าใหม่อย่างต่อเนื่องค่ะ ทั้งนี้นะคะคุณสรรเพชญก็ระบุนะคะว่าหลังจากที่บริษัทได้เข้ามาระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ในเดือนสิงหาคมปี 65 ที่ผ่านมานะคะ ก็ทำให้บริษัทนั้นมีฐานเงินทุนที่แข็งแกร่ง ช่วยผลักดันและสนับสนุนให้บริษัทเติบโตได้อย่างมีนัยสำคัญ นอกจากนี้ก็ยังมีแผนการลงทุนในอนาคตที่จะลงทุนก่อสร้างโรงงานผลิตภัณฑ์คอนกรีตสำเร็จรูปแห่งใหม่ที่จังหวัดระยองด้วยค่ะ คาดว่าจะเริ่มดำเนินการในช่วงปลายปี 66 โดยใช้เงินกู้ยืมจากสถาบันการเงินและเงินทุนหมุนเวียนของบริษัท ซึ่งจะทำให้การขยายธุรกิจทั้งในการขยายกำลังการผลิตของโรงงานผลิตเดิมและการเปิดโรงงานการผลิตใหม่ สนับสนุนให้รายได้เติบโตได้อย่างแข็งแกร่งต่อไปค่ะยงนะคะก็ปิดการซื้อขายในภาคเช้านะคะ2.84 บาทค่ะ บวกไป 0.18 บาท 18 สตางค์นะคะ หรือว่าคิดเป็น 6.77% ค่ะ มูลค่าการซื้อขาย 76.87 ล้านบาทนะคะ และนี่คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรานำมาฝากกันวันนี้ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านไหนต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดตามต่อที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com และยังติดตามต่อที่ Facebook ค่ะ Instagram Twitter Line Square Telegram เช่นเคยนะคะ รับชมได้ที่ย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube Channel ค่ะ วันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ทุกจันทร์ถึงศุกร์เวลา 14 นาฬิกา วันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ